ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วน วันนี้เดินทางมาตามแนวทางลาวขาดปัดครับผมเนาะ งวดประจำวันที่ 22 วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาสิเป็นจังใด ไปพิจารณานำกัน ทางช่องให้เป็นแนวทางครับผม เนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งติดตามตัวเลขไปด้วยกันสำหรับวันศุกร์นี้ครับ
วันพุธก็บอกแล้วเพิ่นว่า
เอาพี่น้องเนาะ มาติดตาม
เสียดายหลาย 17 มันแบบ 72 73
ไปบ่ถึง
ไปไม่ถึง
แต้มไปบ่ฮอดพี่น้อง
ไปบ่ฮอด
ไปไม่ถึง
อ้าว เนาะ ผู้ใดเสียดายแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ ไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย 72 73 ของขาดปัดเพิ่นมีแต่ 71 เนาะ มหาเฮงเนาะ
1771 อะไร
1771
เอาวันศุกร์นี่ เอาเข่งๆ นะ วันศุกร์เด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ให้พี่น้อง FC เพิ่นมีโชคมีหมานนำอาทิตย์นี้
บรรยากาศพี่น้อง เมื่อคืนนี่
ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็อยากให้ถืกคือกันล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็
771 มันไปบ่ฮอด 72
สุดวิสัยเพิ่นว่า
72 73
สุดวิสัย
ไม่ถือเนาะ
เออ เพิ่นก็อยากถืกคือกันพี่น้อง เพิ่นก็หัวสักไปคือกัน <laughs> เออ บ่ว่า
71 เฮานี่บ่
บ่ว่าแต่พี่น้อง FC หัวสักเด้อ เจ้าของสูตรเพิ่นก็หัวสักคือกัน
ทุกคนเนาะสิเรียกแล้วว่า
เออ
เอา สวัสดีตอนสายๆ มาแล้วพี่น้อง
เป็นจังได๋ศุกร์นี่ เป็นจังได๋ศุกร์นี่
นี่
คิดว่าจังได๋ มีอันใดผิดสังเกตบ่ ฝันบ่ ประกอบบ่
ยังไม่
อันใดเนี่ย นี่บ่ เจ้า
มันเครื่อง
นี่บ่ โอ้
เอาหาเกตเลยดิ
วิ่ง
หาเกต
5 กับ 7
75 ซื้อ 75 เลย
5 กับ 7 พี่น้อง
ซื้อ 75 เลย 75 25 เลย
โอ้ วิ่ง 5 กับ 7
เป็นวันที่เท่าใดนี่ฮะ 20 21
22
22 บัดนี้พี่น้อง
วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาศุกร์นี่ขอแก้มือว่าซั่นพี่น้อง
แก้เมื่อปี
<laughs> เอาให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ ตัวเลขทุกตัวนั่นแหละ มันมีความเสี่ยง แต่ว่าที่ผ่านๆ มาเพิ่นก็ถือว่าแม่นยำอยู่ เข้าเต็มๆ ตรงๆ ก็มีหลายงวดคือกัน สามงวด สี่งวดติด แต่ว่าคักก็ไป สมัยตะกี้เพิ่นว่าเจ็ดงวดซ้อนว่าซั่นเด้ เคยทำสถิติมาแล้วพี่น้อง เอากับพึ่งจะรุดนี่แหละวัดจันทร์ก็มีเห็นอยู่00ก็ได้ วัดพุทธก็เห็น17ไปออก27ซะ
เนาะ72 73มันขึ้นออกกัน
นี่ได้เปล่าเห็นซื้อได้
แม่นบ่ 73 72บ่
73 72ล้าง บุญสองบุญ
เออ
3 73ล้าง
372 แล้วก็ 73ล่างเพิ่นพี่น้องโอ้ย
ไปบ่ฮอดไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอด
17 71พี่น้องเอ้ย
คืนนี้ไปละ17
จะวิ่งตัวไหนก็วิ่ง
7 5 7
วิ่ง5กับ7
ที่ 7 5น่ะ
7 5ทันทีเลย อืม
เดี๋ยว นี่หามา นี่หามา
โอ้
กันออก7 5นี่แหละ7 5 2 5เนี่ย 7 5 7 5 2 5เนี่ย
7 5 2 5
วิ่ง5กับ7
ตัวนักมันทั้ง
อ้าววิ่ง5กับ7พี่น้อง
5 2 5แหละ
โอ้คือหาอยู่รักหน่วย
ให้มันไม่บ่มันออกมาก่อนมันเข้า003เนี่ยมันออกตลอดไปมาเลย
เลขบนนี้เลขบนนี้พี่น้อง
แต่วันนี้ตัวมันไปบ่ฮอด
แต่ว่ามันสิไปบ่ฮอด
มันสิไปฮอดว่าพี่น้องรอบนี้นะเอาวิ่ง5กับ7เหรอ
เนี่ยวิ่ง5
ตัววิ่ง5กับ7นะ
ใครอยากวิ่งได้พี่น้องเด้อ เนาะวิ่ง5กับ7
ตัวนักมันตัวนักมัน7 5กับ2 5แหละ
ตัวนักตัวเน้นเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องเขางบหน่อยก็ได้พิจารณามึงเอาเดี๋ยวบางคนเพิ่นก็ขอชุดเต็มมาโลดไม่เจี๊ยบสิพิจารณาเอาดอกคุณว่า
เอาไปเลยเอาเต็มที่ชุดเต็มไปรถ
15 24 75 25โอ้มีสีส้มเข้มๆบ่ได้แว่จักเทียพี่น้องว่าสิ
ปากกากับเบิดเบิดพี่น้อง
เขียนดูหลาย
ล่มแห้งปวด ใส่แห้ง
2 05 แต่ FC บ่เห็นเด้54เอามีหกหางนี่บ่
เอาพี่น้องหกคู่หกหางว่าซั่น
เป่าเนี่ย
เดี๋ยวสิเห็นฮะ
เป่าเนี่ยเป่า
กันเป่าโอ้ ผู้ใดมัก FC หลายหลายคนก็ว่าเจ้าลงมาโหลดเอ็ดมินเจี๊ยบชุดเบิ้ลของเพิ่นว่าซั่นเด้
หลายบ่หลายบ่เป็น
นี่บ่ 445566นี่บ่โอ้เอากันเบิ้ลผู้ใดมัก
ถ้าเบิ้ลมา
FC เพิ่น
กำลังมาแรงเบิ้ล
FC เพิ่นก็
5
44 55
ครับ
66เอาเรียงในบัญชีจะบาได้77เริ่มไปบ่ฮอด
<laughs> เออ
จะไปหลายโต
เออ
นี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วบาดนี้เจรนามึงดู ตัวใดเนี่ยนะมาให้15 24 75 25 05 54
อืม
ผมมีเงินซื้อสองตัวนะ75 25นะมีเงิน
โอ้ตัวเด่น
โอ้ถ้างบน้อย
ไปกลับนั่นไม่เลยพี่น้องเด้อ หลายเทื่อแล้วตัวเล็กกว่ามาเอง
75 25ทิศหาไว้พี่น้อง นี่ละชุดวิ่งอาจจะมาน้ำกันชุดเทียเพิ่นกับมาน้ำกันเด้พี่น้องเด้อชุดวิ่งอ่ะแหละสำคัญ
โอ้นี่เต้
เลขวิ่งเพิ่นที่เพิ่นจับให้นั่นแหละ
เอานี่เลยพี่น้อง
ถ้าเบิ้ลล่ะถ้าเบิ้ลเน้นตัวไหนเป็นพิเศษบ่
55
77นะเจ้าบอกข่อยว่าอันทามันสิมาเบิ้ล77เด้อเพิ่นได้ตัวเด่นมันมาเท่ากัน2ตัวเป็น72
55
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำพันมันบ่อยู่นี่
เอาเบิ้ลชุดเด่นเพิ่นให้หาว่าซั่น
อย่ามาได้2 5อีก
นะ
ต้องหายคือเอาตัว
เอาสองหาก็มีอยู่แล้ว
โอ้ยนี่เอากันได้ชิละนี่ เฮ็ดเสร็จหลายรอบแล้วอันเนาะโอ
เออ อืม้
เอาพี่น้องพิจารณาเมืองเด้อ
อืม
ผู้ใดที่ติดตามเป็น FC วิ่งขาดปัดอยู่ก็ได้
เอาขีดเส้นใต้ไว้นะ55น่ะ
55 บ่
หาต้องหาแล้ว
55
หลายเทื่อแล้วนี่77มันเป็น27โอ
เออ้
ย กาปอกไปทางไหนมาพี่น้องไอ้ปอกเสีย
มันแตะมันแตะ
เอา
เอา เป็นลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์นี้
เอา
ที่22นี้
ค่ะ
กับพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เอาไปวิเคราะห์ซะก่อนเพราะว่าไห้มา อันนั้นอยู่ เนาะคุณละวันศุกร์ คำๆแรงๆจังว่ากันอีกทีนึง
15วิ่ง5กับ7เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่เห็นนะวิ่ง 5กับ7อาทิตย์แสงจ้า
อืม อ่า
หนึ่งวิ่ง5กับ7จับคู่15
อืม
24 75อันใดติด7กับ5เป็นตัวเด่นเอาง่ายๆพี่น้อง
อ่า อ่า
นี่25 05 54มันว่าเนี่ยกันเบิ้ล
อ่า
44 55 66
ครับผม
แล้วก็ตัวเด่นให้ว่า2คู่
ใครงบน้อยงบน้อย
75 25
75
อ่า
75 25
งบน้อย75กับ25เท่านั้น
เท่านั้น
ค่ะ
อ่า
เอาแคปภาพเห็นบ่พี่น้อง
อืม
นะ แต่บ่เห็น
อืม
ฝาก ตอนสายๆบายๆ
ครับผมเนาะที่นี่ก็คือ75นะคันมาคู่กันทุกเที่ย
เนาะ
75 25เลยออกกันเลย
เนาะ
ฮะ
ออกกันเลย 75 25เลย
75กับ 25เนาะ
โอ
มันถ้าเราออกกัน
้
ปากกาของ
ให้เอา75 75บนกันมันก่อกัน ต้องหาล่างเลย
โอ้
ห้า มาทั้งบนทั้งล่างหมดเนาะ
มาหัวล่างเลยที่ล่าง
คัด75บน2ล่างหาซะที่
ต้องหาเลยนั่นเลย
ป้าโทษป้าโทษ
ให้มาให้มา
โอ้สิบ่ปานพูดแตกบ่นอกบานพี่น้องเอ้ย
ช่วงขึ้นแล้ว
อ่า
วันพุธ
นี่มันก็เห็นบ่9003บ่
วันพุธยางบ่ฮอด
อืม
9003บ่มัน 75คือ25เลยนั่น
อืม อืมมันสิมาทางสันทางของมัน
มาสั่น
อืม
เอาพี่น้องเลือกฟังกันชัดๆนั่นแหละ
มันออก90มัน75มา23กับ2อัน03มันก็2 25ก็
เอาละสำหรับพี่น้องฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
30 เออ75 30 30ก็
ให้มีโชคมีหมานำกัน เนาะแคปหน้าจอด่วนเด้อพี่น้องเอาไป
เอาเป็นของมันศุกร์นะพี่น้องเนาะ
ครับผมเนาะ
วันที่ 22 กันยายน 2566 แนวทางลาวพัฒนาของลาวขาดปัด ฝากตอน FC แฟนช่องแฟนเพจ ผู้ใดที่ติดตามอยู่ ทุกๆตัวเลขให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับผม
นะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่าเวลาแตกก็แตกอีหลีเด้อ เวลาแตกมาหาเฮง
เขาตรงๆเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตรง
เออ เอาจังซั่นล่ะพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา ลาวขาดปัดเนาะ วันศุกร์นี้ ลำๆเรื่อยๆ เลือกช่องไปเลยครับผมเนาะ
เห็นเป่าบุญนะ จังสิไง
โอ้ ตัวว่าได้เห็นเป่าบุญติ
สิไง
มันสิมาอีกบ่ล่ะเป่า นี่พี่น้อง ตัวเป่าเพิ่น
มาอยู่